น้องดาววีคิดสมาย
อืมหอมจัง ฉันก็นึกว่าใครที่แท้ก็อดีตเพื่อนซีนี่เอง
โถโถโถ หิวเหรอถึงดมตามกลิ่นมาน่ะ อยากกินก็บอกดีๆสิไม่ต้องเก๊กเลย
ใครใครหิวฉันไม่ได้หิวสักหน่อยแล้วก็ไม่ได้อยากกินของแกด้วย
ถ้าไม่อยากกินก็ออกไปไกลสิเกะกะขวางทางคนอื่น
แหม ฉันก็ไม่อยากอยู่นักหรอกเหม็นควันก็เหม็นไอหมูนั่นน่ะก็เหม็น
แน่
ทำไม
ลุงก็ตกใจหมดคิดว่าจะตบมันซะแล้ว
หนูไม่ตบให้มือมีมลทินหรอกจะลุงเสียดายครีมทาผิวที่อยู่บนมือเปล่าๆ
ครีมทาผิวราคาถูกๆนะเหรอ จะเสียดายทำไม อยากตบก็ตบเลยสิตบเลยตบเลย
อ่าอยู่เถอะกินข้าวกันดีกว่า อ้าวทำไมไม่กินล่ะหนูวะ
ไม่กินหรอกจะลุงหนูไม่อยากกิน
ถ้าไม่อยากกินแต่ฉันกินเอง อืม
ท้องร้องใหญ่แล้ว กินข้าวเถอะหนู
โห หิวก็กินเถอะ หมูย่างของฉันเนี่ยอร่อยอร่อย ไม่ต้องกลัวเสียศักดิ์ศรีหรอก
กินข้าวเถอะหนู จะได้ไปทำงานต่อ
หนูไม่กินหรอกลุง หนูยังไม่หิว ขอตัวก่อนนะจ๊ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ลุงเห็นตอนที่มาเป็นสาวโรงงานใหม่ๆก็สนิทกันดี อดีตเคยซี้กันขนาดนั้น แล้วทำไมตอนนี้มาเหม็นขี้หน้ากันล่ะ
โอ้ย
ว้า ว้า ว้า
เธอ เธอชื่ออะไรเหรอ เราชื่อวานะ
เราชื่อบีม
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม นี่ มาทำงานวันแรกเหรอ
อืม
เอ้ย ฉันก็มาทำงานวันแรกเหมือนกัน
จริงเหรอ งั้น เรามาทำงานวันแรกเหมือนกัน เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
ได้สิ
บีม ทำไมนั่งหน้าเครียดแบบนั้นน่ะมีอะไรให้ฉันช่วยไหมฉันว่างอยู่นะ
จริงเหรอ
จริงสิ
ขอบใจนะว่า แกอะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลย
แกก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเหมือนกัน มาเดี๋ยวฉันช่วย ฉันเอาไปสองงานนะ
อืม ขอบใจนะ
อืม
สาวๆ
อ้าวลุงชัด
มอเตอร์ไซค์คันสีดำของใครอ่ะไปย้ายให้ลุงหน่อยสิพอดีเขาจะทำท่อ
อ๋อ รถหนูเองค่ะ เดี๋ยวหนูไปย้ายให้นะคะ
โอ้โหนี่โต๊ะทำงานหนูบีมมีรกใช้ได้เลยนะ
จ้ะ
จะไม่ใช่แกได้ยังไง ก็ฉันเพิ่งโดนด่าเรื่องงานในไร้หายมาเนี่ย คอมมันก็เชื่อมถึงกันหมด แล้วงานฉันก็หายอยู่คนเดียว จะกู้ก็กู้คืนไม่ได้ด้วย
ฉันไม่ได้ทำพอฉันทำเสร็จฉันก็ใส่ไว้ในไดร์แกเรียบร้อยแล้วจริงๆ
ถ้าใส่ไว้มันก็ต้องเห็นสิ แต่นี่มันไม่เห็น เห็นแต่งานของแกคนเดียว
แกพูดแบบนี้แกกำลังหาว่าฉันตั้งใจทำงานแกหายใช่ปะ
หรือไม่จริง แกอิจฉาฉันที่ฉันทำงานดีกว่า แกถึงทำมาเป็นช่วยฉัน แต่สุดท้าย แกก็ทำงานของฉันหายแบบนี้
ถ้าแกคิดแบบนี้ ฉันก็ไม่มีอะไรต้องพูดกับแกอีก
เออ งั้นต่อไปนี้ ฉันกับแกก็ตัดเพื่อนกันไปเลย ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันต่อไปแล้ว เอาตื่นแล้วเหรอ กินโจ๊กก่อนสิ จะได้มีแรง นี่อย่าดื้อได้ปะ รู้ตัวไหมว่าตอนนี้อีโก้แกสูงกว่าเสาไฟฟ้าซะอีก
ถ้าแกรู้ว่าฉันเป็นแบบนี้ แล้วแกจะมาอยู่ในห้องฉันทำไมล่ะ
อ่ะ กินโจ๊กซะ เร็วสิ แกไม่กินฉันป้อนนะ มา ฉันป้อนให้
ไม่ต้อง ฉันกินเองได้
เอ้าฉันบอกว่าฉันจะป้อนให้ไง
เป็นไงบ้างหนูวะ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วจ้ะลุง แต่ไม่รู้ว่าคนบางคนจะมาทำไม
หนูบีมมันเป็นคนแรกเลยที่พาหนูไปห้องพยาบาลแล้วก็พามาส่งที่เนี่ย จะโกรธจะเกลียดอะไรกันนักหนา ลุงก็เห็นว่าหนูสองคนเป็นห่วงจะตาย
ก็บีมนะสิลุง เมื่อสองปีที่แล้วทำงานหายเอง แต่มาโทษหนูเฉยเลย ว่าเป็นคนทำหาย
ก็ตอนนั้นแกเป็นคนช่วยฉันทำงาน แล้วจะไม่ให้ฉันคิดว่าแกเป็นคนทำหายได้ยังไง อีกอย่างแกก็ไม่ยอมรับด้วย
ก็ฉันไม่ได้เป็นคนทำ แล้วแกจะให้ฉันยอมรับได้ยังไง
ทำก็บอกว่าทำ ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำ
ยังจะโกหก
เดี๋ยวนะหนู ใช่งานบัญชีของทีมสามหรือเปล่า
ใช่ค่ะลุง ลุงรู้ได้ยังไงอะ
ก็ ลุงไปยุ่งกับคอมหนูบีม แล้วเผลอทำคอมดับอะสิ
วันไหนคะ
วันที่ลุงไปขอให้หนูบีมย้ายมอเตอร์ไซค์ไง พอดีวันนั้นลุงไปเผลอโดนคอมแล้วคอมมันดับอะ แต่ แต่ลุงไม่รู้จริงๆนะว่างานของหนูบีมจะหายไปด้วยอ่ะ
ลุง
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ แล้วแกก็มาโมโหใส่ฉันอย่างเดียว แถมตัดเพื่อนกับฉันด้วย
อืมฉัน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่า ฉันผิดไปแล้วจริงๆ อืมอืม อืม
ลุงก็ขอโทษด้วยนะ ถ้าลุงรู้ว่าเป็นเพราะลุงลุงคงบอกไปตั้งนานแล้วล่ะ
มาบอกตอนนี้ไม่ทันแล้วลุงหนูโกรธกันมาสองปีแล้วเนี่ย
ก็ลุงกลัวจะโดนหนูบีมด่าหนูบีมด่าแรงอะ
หืม
แต่ฉันไม่โกรธลุงเขาหรอก ฉันโกรธแกมากกว่า
อืออือเขาผิดไปแล้วให้อภัยเขาเถอะนะ นะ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  นะ นะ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 
อืมก็ได้
เย้
โอ๊ยกอดทำไมฉันอึดอัด
กอดอีกกอดอีก
ไอ้บ้า
เดี๋ยวฉันทำหมูย่างเป็นการไถ่โทษให้ นะ
อืมขอสามชั้นด้วย
ได้สิ
ย่างเผื่อลุงด้วยนะ
ได้สิลุงไว้ไปกินด้วยกัน
บีมขอหมูหน่อย
โอ้ย
หอมมากเลยอะแก
จริงน่ากินมาก
มามากินกันเถอะเดี๋ยวเย็นหมด
อืม อืมอร่อยเนาะ
อืม
เข้างานเลยพวกแกไปไป เอ้าไปดิพวกแก
แกจะรีบทำไมอะฝนกินก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไป
นั่นสิ จะรีบไปไหน งานมันไม่หนีไปไหนหรอก
ถ้าพวกแกนั่งกินกันแบบนี้ในเวลาเข้างาน เดี๋ยวหัวหน้าก็ว่าหรอก
เขาก็แค่ว่าเขากล้าทำอะไรฉันไหมล่ะ
ใช่ เพราะว่าพวกฉันทำงานดี หัวหน้าไม่กล้าว่าอะไรพวกฉันหรอก
งั้นก็แล้วแต่พวกแกก็แล้วกัน ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ
อืมว่า เย็นนี้เลิกงานแล้วไปไหนกันดีอะ
ไปห้างปะฉันอยากไปซื้อเสื้อผ้า
ไปดิไปดิฉันก็อยากไป
ซื้อแบบไหนดีนะ
อืมใส่เดียวนะ
โอ้ยอิ่มมาก
จริง
โอ้ย หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
นี่มันหมดเวลาพักเที่ยงมาชั่วโมงกว่าแล้วนะ ทำไมพวกแกเพิ่งเข้างาน
โอ้ยบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
อ่ะฝน งานที่ฉันฝากให้เช็คเป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว
กำลังเช็คให้อยู่ค่ะ อีกสักพักก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะ
อืมฉันฝากหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วพวกเธอล่ะงานบัญชีที่ฉันให้ทำทำกันไปถึงไหนแล้ว ฉันถามว่างานที่ให้ทำทำถึงไหนแล้ว มันเป็นงานด่วนงานสำคัญของบริษัทเลยนะถ้าพวกเธอทำพลาดขึ้นมามันจะเป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยวพวกเราก็ทำเองแหละค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเมื่อไหร่พวกเธอจะทำตอนไหนทำก่อนส่งไม่กี่ชั่วโมงน่ะเหรอ
โอ้ยพวกเราทำงานดีอยู่แล้วล่ะค่ะ จะทำตอนไหน ทำเมื่อไหร่ ยังไงงานก็ออกมาดีอยู่แล้วหัวหน้าไม่ต้องห่วง
งั้นฉันขอก่อนห้าโมงครึ่งเข้าใจไหม เฮ้ย
เออว่าเมื่อกี้ฉันเห็นโปรโมชั่นเสื้อผ้าใหม่ที่ห้างลดราคาหนักมากเลยแก
จริงดิ งั้นดีเลย ไปตอนนี้เลยป่ะ เดี๋ยวของหมดก่อน
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่พวกเธอจะไปห้างเวลานี้เลยเหรอ แล้วงานล่ะ
ก็เดี๋ยวกลับมาทำ
เออ ทำงานมันเครียด ขอรีแลกซ์บ้าง
งั้นพวกแกก็เขียนใบลาก่อนแล้วกัน
อืม ไปเอามาดิ
เอ้า
โอ๊ย มันตามพวกเราไม่ทันหรอก เออ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แต่ถ้าพวกเราออกหน้าโรงงาน ต้องเจอลุงยามแน่เลยอะ
ไม่ต้องห่วง เราออกด้านหน้าไม่ได้ งั้นเราก็ออกด้านหลังสิ มาเร็ววะ กลับบ้านดีกว่า จริง
พวกแก นี่พวกแกเพิ่งกลับมาเหรอ รู้ไหมว่าสร้างความเดือดร้อนไว้มากแค่ไหน
เดือดร้อน มันจะเดือดร้อนอะไรขนาดนั้น
ก็หัวหน้าเขาตามหาพวกแกสองคนกันให้วุ่น เพราะว่าพวกแกยังไม่ได้ส่งงาน
โอ้ยพวกฉันหายไปกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงบริษัทไม่ล้มละลายหรอกนา
ใช่ พวกฉันทำงานดีกันมาตลอด แกไม่ต้องคอยมาจับผิดหรอก เมียจะพูดอีกไหมพวกฉันจะได้กลับ
อืม
นี่พวกเธอสองคนไปไหนมา ทำไมไม่ส่งงานที่ฉันสั่งให้ทำ
พวกเราจะไปไหนก็ได้ค่ะ หัวหน้าจะอยากรู้ทำไมคะ
ใช่ค่ะ พวกเราออกไปก็ไม่ได้ไปนานซะหน่อย
ไม่นานเหรอ ครึ่งวันเนี่ยนะ บอกว่าไม่นาน
ก็ แล้วแต่หัวหน้าจะคิดนะคะ
ถ้าจำเป็นจะต้องออกไปจริงๆ ทำไมพวกเธอไม่เขียนใบลา อืม เอาไปเขียนซะ
พวกเราทำประโยชน์ให้บริษัทตั้งมากมาย แค่ไม่เขียนใบลาแค่นี้ คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งคะ
ไปกันเถอะว่ากลับบ้านกันดีกว่า
ไป สวัสดีจ้า
โอเคไหมคะหัวหน้า
เฮ้ย
บีม ฉันว่า พวกเราต้องได้โบนัสแน่เลยอะ
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ยเปิดกัน ไล่ออก
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไปหาหัวหน้ากันเถอะวา อืม หัวหน้า มาพอดีเลยค่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันคะทำไมพวกเราถึงถูกไล่ออก
ก็เพราะว่าพวกเธอสองคนไม่ได้ทำงานที่ได้รับมอบหมาย แล้วยังโดดงานไปเที่ยวยังไงล่ะ
พวกเราสองคนทำงานดีมาตลอด แค่ไม่ได้ส่งงานแค่วันเดียว มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคะ
แต่พวกเธอโดดงานโดยไม่เขียนใบลา งานสำคัญก็ไม่ทำส่ง ทำให้บริษัทต้องเดือดร้อน
แต่พวกเราสำคัญกับบริษัทมากนะคะ ตำแหน่งเราไม่ใช่ใครก็จะมาทำได้ ถ้าไม่มีพวกเราบริษัทก็ไปไม่รอดหรอกค่ะ
พวกเธอสองคนทำตัวเป็นพญาไก่ คิดว่าตัวเองสำคัญ ต้องตื่นขึ้นมาขันทุกวัน ไม่งั้นพระอาทิตย์คงขึ้นไม่ได้ ทั้งที่ความจริง พระอาทิตย์มันขึ้นด้วยตัวของมันเอง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงไม่มีพวกเธอ บริษัทก็หาเด็กใหม่มาฝึกได้
แต่พวกเรา
ไม่ต้องแต่ พวกเธอเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบริษัทได้แล้ว
หัวหน้าคะ
ไปสิ หรือจะให้รปภมาลากออกไป
ได้ ฉันไม่อยู่ก็ได้
บริษัทแบบนี้พวกฉันไม่ง้อหรอก ไป ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอ้า พวกแกไปไหนอะ
ต้องยุ่ง
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะหัวหน้า
ฉันก็แค่ตัดเนื้อร้ายออกไปก็เท่านั้นเอง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน